หลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะโทมี่คืออะไร อะโทมี่คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์สัญชาติเกาหลี ก็คล้ายๆกับอาลีบาบานั่นเองนะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ไม่ได้ให้ใครก็ได้มาขายสินค้าในนี้นะคะ แต่เราจะคัดเลือกคุณภาพสินค้า เรามีทั้งโรงงานที่ผลิตให้กับเรานะคะโคมา BNH เนี่ยเป็นโรงงานระดับโลก ผลิตให้กับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงผู้เดียวนะคะ เป็นผู้นำอาหารเสริมระดับโลกนะคะ มีเว็บไซต์ที่กระจายไปทั่วโลกตอนนี้ 20 กว่าประเทศนะคะ รวมทั้งประเทศไทยค่ะ ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเกาหลีขยายไปทั่วทุกทวีปแล้วนะคะ ทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะคะ ยุโรปและเอเชียค่ะ แล้วก็มีแผนการจะขยายไปอีกหลายประเทศเลยในอนาคตนะคะ มาดูเว็บไซต์ประเทศไทยนะคะ shopping mall ของไทยก็มีสินค้าทั้งหมด 91 รายการค่ะ มีทุกอย่างที่เราจะต้องใช้นะคะ อันนี้คือเฮโมฮิมค่ะ สินค้าที่ขายดี ราคาที่ปรากฏเป็นราคาปลีกนะคะ ถ้าเรามีสมาชิกนะคะ เรามีรหัสสมาชิกแล้วเราสามารถล็อกอินเข้าไปสามารถซื้อในราคาสมาชิกได้เลย ก็จะได้ลดประมาณ 20% นะคะ อาหารเสริม เครื่องสำอาง บิวตี้นะคะ ดูแลผิวพรรณ ผิวหน้า อันนี้ดูแลร่างกายนะคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู สบู่ ครีมอาบน้ำต่างๆ แล้วก็มีของเด็กด้วยนะ นอกจากนั้นหมวดของใช้ในบ้านนะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน ทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็แมสนะ แล้วก็รวมถึงเครื่องครัวด้วยนะ ต่อไปหมวดอาหารค่ะ หมวดอาหารก็มีทั้งชากาแฟ มาม่านะคะ กาแฟนี่ผลิตในไทยนะคะ แล้วก็มีสาหร่ายขนมของกินเล่นค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ มาเป็นเจ้าของร่วมกันได้ค่ะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีบังคับซื้อนะคะ และก็ขยายงานได้ทั่วโลกตอนนี้มีเจ้าของกิจการมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับเราเยอะมากๆ เพราะว่าหลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ โดยเฉพาะร้านกาแฟนะ เจ้าของโรงงานต่างๆ ที่ปิดกิจการไปรวมถึงโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยว ท่านที่สนใจมาเป็นหุ้นส่วนกับเราสามารถสมัครฟรีได้กับเพื่อนของคุณได้เลยนะคะ